สวัสดีค่ะ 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 Ricchiastrology ริชชี่คนอ่านไพ่ วันนี้เราจะมาดู ดวง random ประจำเดือนกรกฎาคมของคนราศีกันย์การเงิน การงาน ความรัก โชคลาภ แล้วก็ สิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์พ่ออยากบอกอะไร สิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์พ่ออยากบอกอะไร มาดูการเงิน การเงิน การเงินคนราศีกันย์ การเงิน การเงินรอคอยอะไรอย่างอยู่ รอคอยอะไรอยู่ การเงินสิ่งที่คุณรอคอยอยู่ อาจจะเป็นลูกหนี้ยืมตังไปยังไม่ได้คืน รอโบนัส รอปันผล รออะไรก็แล้วแต่ การเงินจะได้ การเงินสิ่งนั้นจึงจะได้ เงินที่รอคอยอยู่นะคะ ว้าย แต่การงานไม่ค่อยโอเคเลย การงานเหมือนแอบมีปัญหานะคะ แอบมีปัญหาเรื่องการงาน อาจจะมีการแทงข้างหลังกัน การพูดจานินทาให้ร้ายกันอยู่เบื้องหลังนะคะ ถ้าเป็นกรณีแบบนี้คุณอยากได้งานใหม่ คุณหางานใหม่ให้ได้ก่อนนะคะ นะ อย่าเพิ่งออกมาเลยทันที การงานดูมีอุปสรรคปัญหานะคะ พ่อค้าแม่ค้าก็ระวังเกี่ยวกับเรื่องของการลงทุนเงินหมุนนะคะ การเขาเรียกว่าอะไร ขายเชื่ออะไรอย่างนี้นะคะ นะจะเขาเรียกว่าอะไรอะลูกค้าอาจจะจ่ายช้าล่าช้าให้ระวังนะคะ ส่วนในเรื่องของความรัก ความรัก ความรักขึ้น3ถ้วยด้วย ระวังมีปัญหา พี่หมอใช้คำว่าระวังนะ ระวังปัญหาเรื่องการไม่เข้าใจกันนะคะ เรื่องการหึงหวงทะเลาะเบาะแว้งกันเข้าใจผิดกันอะไรกันนะคะ ถ้าเป็นในเรื่องของถ้าแบบเกี่ยวกับร้านค้าที่มีหุ้นส่วน3คนนะคะ ก็ให้ดูให้ดี ให้ดูให้ดีนะคะ แต่ในมองในทางกลับกัน มองในทางกลับกัน คุณอาจจะมีคนเข้ามาช่วยเหลือแบ่งปันนะคะ อะไรบางอย่างช่วยแนะนำอาจจะมีพ่อสื่อแม่สื่อแบบนี้ก็ได้นะคะ มีพ่อสื่อแม่สื่อมีคนมาแนะนำให้เรารู้จักกันเปิดเป็นความรักกันแบบนี้ก็ได้นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างเราสามารถมองในแง่บวกได้นะจ๊ะ แล้วแต่ณช่วงนั้นวิเคราะห์เอานะคะ ส่วนในเรื่องของโชคลาภโชคลาภคุณยังไม่มีเลย การงานก็หนัก การงานก็หนักนะคะนะ การเงินก็ต้องรอคอย โชคลาภก็ยังไม่มีนะคะนะ ถ้าเป็นแบบนี้พี่หมอแนะนำนะคะ ให้สวดมนต์บทธรรมจักรนะคะ สวดบทธรรมจักรนะคะ ถ้าเป็นใน TikTok นะคะ ถ้าเป็นใน TikTok ใน TikTok สามารถ ดูหน้าช่องพี่หมอปักหมุดไว้ได้นะคะ มีบทขอขมากรรมอยู่ แต่สวดธรรมจักรก่อน แล้วก็ต่อด้วยขอขมากรรมนะคะ ส่วนในช่องแดง YouTube นะคะนะก็หาบทธรรมจักรแล้วก็อยู่ใน เพลย์ลิสต์พระคาถานะคะ บท เขาเรียกว่าบทขอขมากรรมนะคะนะส่วนสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกว่าช่วงนี้ มันเหมือนคุณต้องใช้ความสงบสติอารมณ์นะคะ อุปสรรคมันอาจจะเข้ามาเยอะมากอะไรมากนะมันเหนื่อยซะทุกอย่างเลยนะคะ ดังนั้นช่วงนี้มันเหมือนจักระที่หนึ่งไม่ใช่จักระที่สองนะคะจักระที่สองจักระตรงอุ้งเชิงกราน ท้องน้อยท้องน้อยมันเหมือนว่าช่วงนั้นน่ะ เราจะต้องแบบอยู่กับตัวเอง อารมณ์เหมือนแบบว่าอยู่นิ่งๆเงียบๆนะคะ มันเหมือนเราใช้คำว่าสติเราเหมือนเราไปอยู่ใน เหมือนเราตอนเป็นเด็กเกิดใหม่อะค่ะ มันอาจจะมีอุปสรรคปัญหาเดือดเนื้อร้อนใจนะคะ แต่มันทำอะไรไม่ได้ก็คือให้มีสติอยู่กับเนื้อกับตัว ค่อยๆคิด ค่อยๆปล่อยวางนะคะ แล้วเดี๋ยวอุปสรรคปัญหาต่างๆ นานา ถ้าเราเริ่มวางได้อะไรได้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาจะบอกเองว่าจะต้องแบบเขาเรียกว่าแก้ไขแบบไหนเริ่มต้นใหม่ยังไงนะ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาคอยนำทางอยู่นะคะ ว่าเราจะต้องเริ่มต้นใหม่แล้วก็เดินในทางทิศทางไหนนะคะ แต่ขอให้คุณได้มีสติอยู่กับเนื้อกับตัวนะคะ คำว่านั่งสมาธิพี่หมอบางทีไม่จำเป็นต้องแบบเป็นท่าเป็นทาง แค่เรานั่งไม่ต้องหลับตาก็ได้ แต่ดูลมหายใจ หลับตาดูลมหายใจเบาๆแบบนี้ก็ได้ค่ะ แบบนี้ก็เรียกว่าการมีสตินะคะ สติที่รู้จักลมหายใจนะคะนะถ้ายังไงพี่หมอขอให้ทุกคนผ่านไปได้ด้วยดีแล้วกันนะคะนะหากถูกใจคลิปนี้ช่วยกดหัวใจเป็นค่าครูช่วยกดติดตามด้วยจะได้รู้ว่าพี่ไพ่อยากบอกอะไร Ricchiastrology ริชชี่คนอ่านไพ่ขอบคุณค่ะ
สามารถกดติดตามพี่หมอได้ทั้งหมดนี้เลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ